พี่น้องที่รักครับวันนี้แม้จะไม่ใช่วันระลึกถึงบังคับนะครับแต่ตามปฏิทินพิธีกรรมของพระศาสนจักรก็ได้เชิญชวนเราให้ระลึกถึงท่านนักบุญยานูอาริโอนะครับมรณสักขีผู้ที่สละชีวิตเพื่อยืนยันถึงความเชื่อในพระคริสตเจ้าท่านเป็นแสงสว่างแห่งความหวังของชาวเนเปิลประเทศอิตาลีนะครับและก็ยังเป็นกำลังใจแก่เราว่าพระเจ้าทรงประทับอยู่กับเราเสมอแม้ท่ามกลางความทุกข์ทรมานก็ตามขอให้แบบอย่างของท่านนักบุญได้เป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิตของเราวันนี้พี่น้องที่รักครับ พระวรสารวันนี้บอกเล่าเรื่องราวของหญิงม่ายชาวนาอินนะครับซึ่งลูกชายเพียงคนเดียวของเธอเนี่ยเพิ่งจะเสียชีวิตไป พระเยซูเจ้าทรงซาบซึ้งหรือประทับใจอย่างยิ่ง กับความโศกเศร้าของเธอจึงทรงทำให้ลูกชายของเธอเนี่ยฟื้นคืนชีพขึ้นอีกครั้ง อัศจรรย์เนี่ยนับเป็นการแสดงออกอย่างชัดเจนและก็เป็นรูปธรรมมากๆถึงความรักและก็พระเมตตาของพระเจ้าที่มีต่อเรามนุษย์ทุกคน หญิงม่ายชาวนาอินเนี่ยไม่ใช่แค่คนเดียวที่ต้องสูญเสีย บุคคลที่เป็นที่รักไปนะครับชาวเมืองเนเปิลประเทศอิตาลีตอนนั้นอาจจะยังไม่ใช่เป็นเรียกว่าประเทศอิตาลีนะครับแต่ในดินแดนตรงนั้นเนี่ย ในครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์พวกเขาเองก็เคยประสบกับความสูญเสียและก็ความทุกข์ทรมานครั้งใหญ่เช่นกันแต่พวกเขาได้รับความหวังและก็ได้ความยินดีอย่างยิ่งผ่านการเสนอวิงวอนของท่านนักบุญยานูอาริโอหรือภาษาอังกฤษเนี่ยอาจจะเรียกว่านักบุญจานูริอุสหรือจานูเรียสนะครับท่านเป็นพระสังฆราชที่เมืองเนเปิลเนี่ยช่วงศตวรรษที่3ถ้าในช่วง300กว่าปีแรกเนี่ยพี่น้องที่อาจจะเคยได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของพระศาสนจักรในยุคแรกเริ่มก็คงจะทราบดีว่ามีการเบียดเบียนอย่างหนักในช่วงเวลานั้นนะครับท่านเองก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกเบียดเบียนและก็ต้องถูกทนทุกข์ทรมานและก็สิ้นใจเป็นมรณสักขีในการยืนยันความเชื่อในองค์พระเยซูเจ้าระหว่างการเบียดเบียนของจักรวรรดิโรมันในยุคจักรพรรดิดิโอเคลเชียนนะครับ หลังจากที่ท่านเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยโลหิตของท่านก็ถูกเก็บไว้ในขวด2ใบ ซึ่งปัจจุบันก็ยังคงถูกเก็บเอาไว้ในอาสนวิหารที่เมืองเนเปิลแล้วว่ากันว่าโลหิตเหล่านั้นเนี่ยจะเปลี่ยนสภาพเป็นของเหลวปีละ3ครั้งในวันฉลองของท่านก็คือวันนี้วันที่19กันยายนวันที่16ธันวาคมแล้วก็วันเสาร์แรกของเดือนพฤษภาคมด้วยครับการที่เลือดหรือว่าโลหิตของท่านเนี่ยเปลี่ยนสภาพหรือว่ากลายเป็นของเหลวก็ถือได้ว่าเป็นอัศจรรย์ที่ผู้คนนับล้านคนในจนถึงทุกวันนี้ก็ยังคงได้เห็นตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมาเป็นสัญญาณบ่งชี้ถึงการประทับอยู่ของพระเยซูเจ้าของพระเป็นเจ้าอย่างต่อเนื่องท่ามกลางประชากรของพระองค์ใน หลายยุคหลายสมัยที่ผ่านมาแม้ว่าพวกเขาหรือแม้กระทั่งพวกเราเองก็ยังคง ดำเนินชีวิตอยู่ท่ามกลางความทุกข์ทรมานก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นอัศจรรย์ของหญิงม่ายที่เมืองนาอินในพระสารที่เราได้รับฟังไป หรืออัศจรรย์ที่เกิดผ่านทางท่านนักบุญยานูอาริโอ ก็เป็นกำลังใจให้กับเราเช่นกัน ว่าพระเจ้าทรงประทับอยู่กับเราเสมอ แม้ในช่วงเวลาที่จะมืดมิด มืดมนเพียงใดก็ตามในชีวิตของเรา พระองค์ก็ทรงรักเราอย่างไม่มีเงื่อนไข และก็ปรารถนาที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ย มีความหวังและก็มีชีวิตในการดำเนินชีวิตประจำวันอยู่เสมอ ขอให้เราอธิษฐานภาวนาเช่นเดียวกับที่ท่านนักบุญยานูอาริโอ เพื่อเราจะได้ซื่อสัตย์ต่อพระคริสตเจ้าเสมอ แม้จะเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากเพียงใดก็ตาม เราจะได้สัมผัสประสบการณ์ความรักและก็พระเมตตาของพระเจ้าในแต่ละวันของชีวิตครับ ขอพระเป็นเจ้าเป็นกำลังใจให้กับเราเสมอ อาเมน